ป๊าดโถ มื้อนี้มีแต่แขกแต่คนมาเฝ้าหม้อกำแต่แต่เว็นขนาดพี่น้อง <laughs>
มาเผาหม้อบ่
นี่เด้เผาหม้อเผาหม้อน้ำต้มสะบุนหัว สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดซุผู้ซุคนสบายดีตอนสวยพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็พาพากันมานั่ง หมกมันเฝ้างานกำแม่ลูกอ่อน <laughs> บ้านสวรรค์คลอดลูกเขาเจ้าเอิ้นแม่ลูกอ่อนเนาะ
ไอ้มีจักขา
นี่เด้นี่เบาเอื้อเบาน้ำนี่ เบากีนี่เด้เบากีซีมอนเฮาเจ้าครบแล้ว
สามสี่
เออ เจ้าบังอาจบ่นี่นะซีมอนนี่นะ <laughs> ฮู้บ่เลารักแท้เจ้าเด้อค่ะ
ถ้าเสียงเล่นหัวปอดมันเล่นมันก็เอาเงินกูมาเล่นคือเก่า
เอาก็ดีแต่ว่าเล่นเอาเงินเจ้าของคืน โอ้ย นี่แหละพี่น้องเนาะตื่นมามื้อนี้ก็บรรยากาศลมๆ
คือนี่ได้ ได้
เมื่อคืนนี่ตั้งสองวง วงสวรรค์น่ะเมื่อก่อนสวรรค์ได้อยู่ทึนเนาะ
โทรเอาเอซีมาเลย
อืม โทเจซีน่ะ อันนี้หมอน้ำต้มกำลังหมกมันนี่ฮำเอาหมกฝั่งนี่พี่น้องนี่มันเกี่ยว
มันกับโมเมนต์มันธรรมดาเด้อเฮ้ยมันน่ะนะ
ที่ว่าหมกฝั่ง มื้อนี้อันนี้น้ำมัน
หัวใหญ่เธอบอก
อันนี้ตรงนึงมันอย่างไง
โคตรมัน ว่าอยากเฮ็ดอันนั้น อยากเอาไปบดอะนะ เฮ็ดมันอันนุ่มๆนะ เฮ็ดมันเชื่อมหั้นแหละแต่ว่าเราเอาไปมุ่นน่ะเด้ แล้วไปนึ่งมันเหนียวๆ เขี่ยเขี่ยไฟใส่ลูก
ใส่น่ะเด้ใส่พวกนั่นเด้ หาเอาใส่น่ะ
เออ นั่นแล้วนี่ไปเฮ็ดไปพอดีเลยนี่ อืม ปู่เรามา เข้าไปติ เดี๋ยวสิไปส่องนำหลังดอก นี่แหละ ไฟ จูเขาให้เราแหน่เดี๋ยวเราบ่มีถ่านดังเด้อค่ะ เคลียร์เขาน้ำพื้นตัวน่ะ เดี๋ยวผัดเอาถ่านในนี่นะคือเอาไปใส่กล่องเสียงเนาะทุกคนก็ดังไฟตลอดเบิดมื้อเบิดคืน
จะคืออยากหายอยู่ตลอด
น้ำก็ค้างไว้ ควันไฟเข้าตา
จะไปนั่งตาม
บรรยากาศลมหนาวแล้วนี่อั่น
ไปนั่ง
ผู้เผาก็เหมาะอยู่เนาะกับบรรยากาศหมกมัน นั่งหลิ้นไพ่แต่ว่ากลางวันอยู่นอกนี่พออยู่พี่น้องพอกลางคืนมาในนี่น่ะสิอยู่บ่ได้เลย มันอากาศเย็น ต้องเข้าไปนั่งในบ่อนไว้รถน่ะ เมื่อคืนนี้อยู่ในหั้น ในในนี่ก็เย็นเย็น แต่เมื่อคืนนี่ก็ว่าไคกว่ามื้อวานอยู่
น้องก็เว้า
เนาะ มื้อนี้บ่ทันได้เข้าไปส่องเบิ่งหลานน้อยได้ยินแต่เสียงไห้แอ้แอ้อยู่เนาะ บ่าวเอื้อบ่าวน้ำเพิ่นก็เลยมาหลิ้น มาเยี่ยม
ตลอย
มาจอบ มาส่องเบิ่งคนน้อยเนาะ สุกแล้วมันจักฝั่งนะ บ่ได้บ่ได้กินน้ำร้อนบ่ ว่าสิมาซ้อมกินน้ำร้อนอยู่เดะนี่ยังบ่ได้กิน ซุมเจ้าก็ซ้อมได้ ซุมเจ้าก็กินได้คือกัน โอ้ยตั้งใจว่ามื้อนี้กับซีมอนว่าสิมาหลิ้นกินน้ำเด้อนี่มอนเนาะ
กินน้ำบ่
อือ ชะบุญกินแล้วบ่ กินแล้วน้ำร้อน <laughs> เออ
ข่อยนี่เข้ามาแล้วมันแจกแจกข่อยแล้วมันเลยได้
เพิ่นเปิดเอาเปิดเอาเด้อเพิ่นยาเพิ่นยาเออนี่ อันนี้งันกำเด้อทุกคน
เออ
มอนเป็นเจ้ามือนะคะงันกำยามกลางเว้นก็หลินได้เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกๆบ้านเขาก็หลินแบบนั้น
เขาเล่นได้ตลอดกลางวันกลางคืน
ตาละบาท
แต่ละบาท
<laughs>
หาเงินเฮ็ดเรือนใหม่ได้นี่เนาะ
ลิ้นตาละบาด
อย่าโอยอย่าโอย
มันจั่งได้ลิ้นหลายตา
เนาะ
นี่
มันหลายมื้อเดี๋ยวให้สิไปทุ่มสิบโต
เด้อ
แม่น
ก่อนเดี๋ยวได้ขายให้ขายน้ามานี่
<laughs>
ไปไปไอ้มอนกินไปสองตาเลยขึ้นไปหมากน้อย
มันเอามาเขาไว้ลอย
หมู่บ่ทันได้ไปซ้ำเปิดอัดหลาดอ่ะ
ลูกหมาใหญ่เลยก็เลยลงหมาน้อยๆอ่ะ
<chuckles>
เอ้ามีแต่ลูกแต่หลานเจ้าของแล้วก็ขบขาเลยพี่น้องอันนี้แม่ปูพ่อปู <laughs> ลูกหลานหลานโอ้ยคนหน่อยค่ะ
คนน้อยให้นะ
นะเขาคือได้ตะไปได้คู่อยู่อย่าเปิดแล้วเนาะนับไพ่นับใหญ่
<laughs>
หนักสิ
นับไพ่ยับใหญ่
เปิดแล้วได้นี่สี่ใบเลขแต้มเปิดเลยบ่
มีสาม
เอาลงไป
ได้
ไผสิได้กินบ่
ของเฮาบ่ฮอดสิบเลยนี่
<laughs>
หมากลายๆมาทันออกนี่เต้นก็มาเลยวับวับวับ
นะ
มันจะหมากลายๆ
มาอันนี้อ่ะอ่ะ
วันวาย
ตามตาม
ตาม
สิเปิดมันก็จะโอ้ยพี่น้องห้ามมาให้เอื้อยไปนำแน่
เปิดกระเบื้องในเด้อไพ่ก็เหลือสองใบเนี่ย
อืม
เออ
เฮาร่วมเฮาร่วมหัวกันตีเฮาไปนำกัน
เออ ไพ่ไฟยังสามใบเนี่ย
ผู้
นั่นเลย
ยังมีอยู่นี่พอดีเข้าไปเบิดเลยได้เนี่ยมันสิไปอะไรวะ
ไพ่ก็สิเบิดยังบ่แล้ว
เอ้ามันหน่อยๆเด้
ตานี้ไผสิได้กิน
เอาหลายๆนะไป
เอามาเก็บเลยออก
เนาะ สามสี่สามสี่หาเด้พี่น้องโค้งจากบาทที่โค้งสิบบาทบ่
ไอ้ เจ็ดอีกนะ เดียไอ้ยะ
โค้งแต่ละโค้งห้าบาทพอสี่ขาแต่ละบาท
ปี๊บถูเอ้าไพ่นี่น้อยนี่
ไปไม่น้อยนี่วันนี้
เพิ่นเปิดนะคอยโลด
ผู้ใดออกมาเทสิ
เตรียมเตรียมเตรียมกิน
มอนหมากลายๆมึง
ใกล้สิได้กินแล้ว
<laughs> ใกล้
เนี่ยมึง
เด้อ
สิได้กินแล้ว
ออกแล้วเขาปล่อยแต่หึงแล้ว
ก็ปล่อยแล้วบอกหลายๆคนมันเลือแต่หมักน้อยๆนะเนี่ย
เปิดอยู่ค่ะ
เปิดด้วยที่เจ้าได้
คอยกำลังน้อยเปิดใส่กันปะ
โอ้
<laughs>
<laughs> เจ้ายังเจ้าหอดเจ็ดอยู่
มายังในบนโลกโลก
โอ้บอดบอด
มายังมาสองมา
เบิ่งแน่น่ะ
มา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 
มันสิมีอยู่คนหนึ่ง
ชีวิตไทยแล้ว
โอ้ย
มีสุคนหนึ่งวะ
เคยที่
บาทนี้มอนไป
<chuckles>
ถึงเปิดเด้
เอาแหละ ไปโลดเอาได้
เปิดมาได้
มันสิเบิดแล้วบ่ได้กินได้ขนาดนั้นนี่
ลงเลย ต่อไปนะรั่วๆโลดนี่นะต่อไปห่อบกห่อบก
ห่อกระยาแล้วก็ได้กิน
เออหมากอันนี้ก็บ่ทันได้ออกผู้ได้หลายใบนี่เข้าไปให้
ได้ไร
ได้หลายใบ
อืม
อืม
แน่
ชุดซอยผู้
โอ้ย
โอ้
เบิด บ้า
อ่ะให้มันเบิดไป
เรื่องสองใบยังมอดได้หมาก
เออ
หลุดไป โอ้ย
หมากอันนี้ไปแล้วบ่ห้าม
อีกอันนี้ก็ จักแล้ว
เรื่องสองใบ
น่ะ ซองใบกันง่ายๆนะ
ไม่บอกนะมันบ่ได้ออก
แม่น
เขาสิเปิดเพลงเรื่องสองใบ
เออ
เฮานี่นะไพ่
มอนมอนก็เห็น
นะ ไม่ได้
น้อยๆเฮายังบ่ได้
<laughs>
ไป
กินเนี่ยกันไพ่แล้วนี่บ่เปิดนะ
มอนก็เห็นไปแล้ว
อ๋อ
เรามีใบเดียวทั้งหน้าทั้งหลังนะบักตัวคอยสิไปให้
เออ
มาอีหยังกะยาแล้วจะจะเก็บไว้ก็เก็บเหมือนกับเสียง กับเสียงคือเก่า
อ่า
เมื่อกี้เรายังจะไหว
สองใบ
สอง
น่ะ
เขาสิเปิดน้ำมอน
คันลงถึงแล้วแสดงว่าแล้วเรื่องหมากนั่นหมากเดียวเท่านั้นแหละ
จักแล้ว
ข่อยก็สิได้เสียลายด้วยเนี่ยเนาะ
ที่มันใบเรือจักใบบ้านออกแล้วมึงเบิ่งดู
เท่าวันนี้ มามา
ข่อยยันข่อยได้เสียลายเดี๋ยวมาแล้วนะ
มากซี่กับบ้านออก
เสียง
จะบอกให้
เอาเอาไปรถเอาตาม
บ่มีนะ
นะ
บ่มี
<laughs>
บ่มีบ้า
นั่นแหละ มาวันนี้นะ
เบิดแหละ <chuckles>
เหลือคนละใบบ่
เหลือใบเดียวแล้ว
เหลือคนละใบเท่านั้นน่ะ
เบิ่งแน่ละกินไผ่ให้เขากิน
จัวแม่เจ้าจะทีมเจ้าจะก็จะ
นี่เหลือใบเดียวบ่
ข่อยบ่อยากจั่วแล้ว
ไปเดียวเออ
หมากเดียวกันแล้ว
เอา
มอนเปิดด้วยมอน
ใบเดียวเบิดบักซองบักซองนี่นะเออ
มอนมึงเปิด
บักเอ
<laughs>
มีบังเอดบวัน
ไผ
เจ้านะ
มี
มีของกันร้อยเลยบังเอดมันหาใบนะดู
ไม่เอาไอ้
มีเฮาน่ะมีหลายแฮง มีหาบักเอตอนนี้
มึงคือบ่เปิดมอน
นั่น
นายยาโนนกู
ก็ค่อยก็ค่อยสามแต้ม
เรียบร้อย สามเต็มคือบักเอ
<chuckles>
ใบเดียว
เอา
คือบ่เปิดมอนหาบาท
คนไปเบิดพอดี
เบิดพอดีนะ
แจกบักเอียงไว้สุดท้าย
แม่ค่อยร้อย
เรียบร้อย
อืม
แอบหมักสอง
เขาอยากเปิดแต่โดดนะโอ้
แม่โอ้ย
ยชนกันชนในเสียจังบาท เขาชนอีก
ฮะ
ไผชนะ
เขาเอ็ดได้นี่มีสองคนนี่
บ่มีบ่ได้
แม่เขาก็แจก
จะแบ่งคนละแบ่งคนละอันนี้
รอบ
แต่คนละ
เชียร์ตัวไหน
โบจัก
เจ้า
รอบนี้บ่มีเป็นคนชนะ
กูได้แหละ
เอาสาม
เอาเชียร์เสียตัวละ ลงยัง
ซนกันในเสียจักบาท เสียคนละสองคนน่ะอยากหลินนะงอประสบเป็ด <laughs> หอยจิ้มเข่าก็ได้กู เฮ้ยมาซ่าอย่างสิเล่มาก่อนได้ดังหนามาซ่าได้นางหลังบ่ฮู้บ่เคยได้ยินติ นี่ ไปแล้วติ
อืม
อุ้ยแบบอีถูกมี
จ้าพี่น้อง
อย่าถ่ายไกลเดี๋ยวจะถ่ายบางๆ
<chuckles> ใจไกลๆบ่ <chuckles>
ตาเท่าไร
เออ มีการตา ตาเท่าใดอีก
ตาละบาทนี่แล้วเฮาเงินบ่หลาย เงินเฮาบ่นาเปลี่ยนเจ้ามือแล้วคนหนึ่งเจ๊งไปแล้วหัวหน้านะ
โอ้ย
แห่บ่เล่น <laughs> ซิมอนฮุบคนเดียวได้นี่ค่ะ
เด้แล้วก็
ไหล
วัน แล้วก็สั่งนี่เด้นี่ สมุนเรามานี่อืม
เดอันนี้ อันนี้นะเอียงนะคืออะไรนะ เลนนี่มันกำลังสิเบิด
มายัง
อืม
นี่
มายัง
ท้า ท้า ท้า
เออถาก่อนเจ้าของไปเอาเงิน
บ่ได้ บ่ทันได้จบเกมเลยฉันเรียน
<chuckles>
ได้ยังจักไหววะ
แบะจนมูอยากเห็น
ยังสามเด้อ
ข่อยนี่
บอนั่นเลย
น้องทามเล่นเป็นบ่น้องทาม หือ
เอาเชื่อมันมาให้
เล่น อืม
เมียนะบอกมาแต่สมัยดึกดำบรรพ์
วันเมื่อคืนนี่แหละ
มา
ดึกดำบรรพ์
อืม
เจ็ด
วันเมื่อคืน
ตำนานไดโนเสาร์
อืม
นอน
ตั้งแต่ไดโนเสาร์มา
<chuckles>
เอาเรีย
สุพรรณ เขาได้กำไร
พร้อมพร้อมพร้อมเปิดแล้ว
พร้อมพร้อม
ไพ่สิเปิดมันยังจักไหว
เอาเปิดแล้วยังสาม ยังสาม
มีลุ้นสิว่าเราจะได้กินไหม
สามกี่เปิดให้สอง
ได้กิน ได้กินแน่นอนเลย
เนาะ
อืม
อืม
เปิดดู
กันถ้าเปิดนี่เรียบร้อย
ร้อย
โค้งละวัน
ถือ ย้อนได้กินโค้งรถด้วย โค้งสองบาทบ่
โอ้
จะขาหนึ่งสองสามสี่
ห้าบาทห้าบาท
อืม
พร้อมพร้อมพร้อมเหยียบแล้ว
ห้าบาท โอ
ทางนั้นนะวะสิ้เมื่อน
ย
ที่แรกว่าสิพากันเมือ
แปดแปด
คิดไปคิดมาก็บ่เมือดอกพี่น้อง
ของเก่าอันเดิมไม่อีกหลาย
โดนโค้งจักบาท
อยู่เล่นซะก่อน
หน้าขั้นแม่นเก็บหมากอันนี้ไว้ได้กินเลยนี่
ห้า ตานี่สี่ตานี่ทางกระเด็นสี่คน
มีแต่กำลังใจผู้ในหุ่มหู
เนี่ย
สายเสีย
มายังก็
มาแล้วเป็นจังไป
เปิด สอง
เชียงยังอ่ะ
ขวาจิ้วเยอะ
บ่ฮอด เปิดรถเขาจะมั่นใจว่าเจ้าน้อยเจ้าก็เปิดเจ้าอย่าทำแบบนี้ที่น้องไพ่สิบอกว่าเออฮอดทิปเด้อหัวเขาก็ฮู้บนตัว
อืม
ข่อยบ่ฮอด
พ่อผม
แต่ประมาณสิบห้าเอา
ชากินโค้งเอา แล้ว
ฮอด
บอก
นี่จะว่าได้นี่แหละ
สิบ
ชากินโค้งเอา
เฮ้ยเฮ้ย ไปอุ้มหลานใช่ไหม
มา
เราไปได้บักแบดอีกแล้วเขาบอก
เอาชาเลยค่ะ
มาเดี๋ยวเขาเล่นให้
เขาทางเพิ่น
ชนะแน่นอน
อืม
อีกแล้วเพิ่น
ชนะแน่นอน
<chuckles> อืม
ไหน
ข่อยเห็นไพ่ข่อยแล้ว
แน่นอน
เอากัน
มาบักแปดบ่
แปด
หมดเห็น
เอาข่อยปล่อยให้
ไปไง
มาหก
หมูถ้าไปจะเบิดเลย
อือฮึ
ปล่อยมาให้แน่ไอ้ไส้มาไปปล่อย
ท่านปลูกเพลงก็ยังเว้าอยู่
มัน แต่กับบ่งาม มาหึงก็ลงมาหึงก็ลง
มันน่ะยังว่าหลายๆหนึ่งไพ่ตัวนั้นน่ะ
เจ็ดสิบบ่
ไพ่คานี่นะ จั่วไปไม่กับไพ่อยู่มือน่ะ
ยิ้มมาไฟอยู่มือไปแหละ มึงน่ะเปิดมัน เดี๋ยวกิน
เปิด
ทิมมา
โค้ง
นะ
ไอ้ไส้
อืม
เหลือสองหมาย
ทิมมา
นั่นแหละ
มาอีก
มายัง
ไฟอยู่มือเบิด
เอา ลุยน้องทามลุย
มาอย่างไรมา
มาทำหา
เปลี่ยน
โธ่
สอง
เล่นเป็นบ่น้องทาม
อืม
โธ่ อื
เปิดเปิดมันเลยนะทิมจะมาใหญ่
อ
เปิดให้เปิดให้มัน
แค่อันเก่า
เนี่ย
บ่เป็น เอาที่โดดเจ้าที่
เปิด
เจ้าหนูเจ้าที่
บ่โดนดอก
โดนเรามีหมากน้อย
นี่มายัง ที่
น่ะ
เขาเปิดบ่านี่มาเขาเปิด
ไปอยู่มือใครมือมันบาด
เปิดอะไร
เอาโหเรามีหมากยังเขาบอกไปแล้ว
เขาได้กินเลยนะเขาเปิดเลย
นั่นครับ
เปิดใช่มันในเดือนประมาณคอยเปิด
เขาเปิดเองนะ
มาแอด
มันเปิดเอง
นี
เขาเปิด่แล้วเขาได้กินแล้ว
บ้านนี้
อืม
เอาเปิด
เรียบร้อย
นี่
นี่
สาม
หาเต้
กันบ่กันบ่เปิดกันร้อย
เจ๊บอกจะถามข่อยเจ้าจักแต้ม
โอ้คันเขาเปิดนะวิทย์บัมบัม
ข่อยบอกว่าข่อยหาแต้มเขาข่อยบอกว่าฉันเจ้าน้อยเจ้ากับเปิดเจ้าอย่าถามเขาเนาะไปบอกไผ่เจ้าใหญ่อยู่
เขาเขาเรียกว่าบักมอนมันมันน้อย
เออข่อยก็ว่าไผ่ข่อยบ่ใหญ่อยู่ฉันเลย
อืม
มาจากมาทำเท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดบ่เขาเสียหลาย
ข่อยเสียหน่อย
มาทำเสียลาย
ข่อยเสีย
จักบาท
เขาเสียบาทหนึ่ง
สาม
มาทำเสียเสียสาม
อืม
นั่น
นี่
หาเงิน
เล่นให้
นี่
มากว่ะ
เองว่า
เกาหัวแล้วบัดนี้
บอกว่าตาละ
ตาละบาท
บ้า
แต่ละบาท
เออ
แต่
เสียหน่อยเสียหลายหนึ่งสองสาม
เสียหน่อยเสียลายหนึ่งสองสาม
เออ
เนี่ย น้องทำรูปแล้ว
เจ้าเสียเท่าไหร่
หัว
เสียสเสียบาทหนึ่ง
อ๋อข่อยเสียสอง พอได้ตัวกระตาละบาท
น้องทำอะไร
ไหนห้าว
หนึ่งสอง
อืม
อยู่ไหนไหม
สามบาท
อืม
มันพอจะไหนไหม
เมยบ่ทันออกมา
มายัง
น้ำมัน
ยัง
วันนี้
เรามีเงินเราอยู่บ่วะ
เขาจะลงกับกระตุ้นนับ
ไอ้วันก็ยังว่าเราบ่มีเงิน
เราบ่มี
มือในพี่น้องโมกมันมาแล้วกันนี่
จักบาทก็ยังว่า
<chuckles> กินเฮ้ยตัวน่ะ
แล้วแล้วพี่หนีห้าวบ่
<chuckles>
แซ่บแบบไผ่
เอาไหม
เอาเจ้าผลิตให้เราจบเจ้าหักไฟไผ่แบบนั้น มันบ่รับผิดชอบให้เจ้าเสือบ่
มาแม่น้ำ มาเล่นน้ำ
บ่อาลินบ่เป็น
มานะแต่ละบาทนึงมาเด้อ
<chuckles>
อาลินบ่เป็น
เฮ็ดกินวงนึงไงหั่นนะ
ตัวเฮาแต่ละบาท
เล่นบ่
ตาละบาท
เจ้าก็หนึ่งสอง
เป็นแหล้วเนาะ
หนึ่งสองสาม
สาม
ไว้คำเจ้าเต็มหลายกว่าเข้า
สิแต่ละบาทเบิดอันนั้นมันก็บ่ได้กินแล้ว
ค่อยกินค่อยกินค่ะ
ไอ้มอสจะกินนี่เอาสามบาทเด้อ
ตัดกินเอง ตัดกินเอง
ถูก
อืม
เมื่อเพิ่นเล่นให้ผัด
ตัดกินเอง
ติดบาท
ถ้าที่ป้ายมันมันเล่น
ตัดกินเอง
เพิ่นเล่นให้เขา
เองว่าถามมันสิเล่นเองใช่ปะ
ตัดกินเอง
อืม
อืม
มาคือใต้ตัดกินเองคะแนน มาถึงเป๊ะลูก
ค่อยๆค่อยๆเรียบร้อย
มา
เอาวันอีกร้อย
อืม
โอ้โห
ลอยไหมเอ้ย สอง
มันคือมาแบบนี้ไพ่
สอง
เรียบร้อย
เกือบ
เกือบนะ
เกือบ
อือ
เกือบเนี่ย
หือเกือบ
เกือบต่อ
อือ อือ
เขาก็สิลงหูน้องแล้วก็ได้
อืม
ไปหอดคิวเจ้าแล้ว
มายังวะ
อย่ามาอย่าลืมมาเด้อหมาใหญ่ๆเลี้ยงๆเลี้ยงๆนะ
อืม
บ่มีหมักเลี้ยง
เห็นเบิดเลยช่องกัน
ใส่ส่งใส่เสือนะ
นี่
อ้ายยังว่าเห็นเบิดอุ้ยแม่
อืม
หมักยังไง หมัก
คนคลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
สบายดี
ไปแล้วสบายดี
ไม่
สบายดี
ไปเด็ก
สิบสิบ
เปิด
แป๊บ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 
ๆโอ้การเหรียญเอาเงิน
ชีหาแต้ม